สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot วันนี้มาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่ทำเรื่องไม่ดีใส่คุณกำลังจะเป็นอย่างไรนะครับ มาเรามาดูกัน <coughs> คนที่ทำเรื่องไม่ดีใส่คุณกำลังจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันเลยนะครับว่า มีผู้คนที่ทำไม่ดีใส่คุณอย่างไรบ้างนะครับ ทำให้ชีวิตคุณ จอดนิ่งไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจาก จอดอยู่อย่างนั้น ต้องทนอยู่อย่างนั้น ต้องจอดอยู่อย่างนั้นนะครับ นิ่งไม่ก้าวหน้าก็คือไม่ก้าวหน้า ไม่พัฒนาก็ไม่พัฒนาอยู่อย่างนั้นนะครับ มัน เลือกอะไรไม่ได้ มันไม่มีทางเลือกนะครับ ก็โดนเขาทำมานะครับ ทำมาค้าขายก็นิ่งๆทรงๆ ไม่ได้รุ่งเรืองไม่ได้ปัง หน้าที่การงานก็ถูกแช่แข็งอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่มีความก้าวหน้าให้เห็น นะ มันไม่ก้าวหน้า มันไม่ขยับขยายนะครับ การเงินก็เช่นกัน ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะ ก็นิ่งๆทรงๆ ไม่เห็นผลนะครับ ถัดมา ทำให้คุณนั้นต้องมีปัญหากันกับ คนที่อายุ มากกว่า มีปัญหากับหัวหน้างาน มีปัญหากันกับคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณนะครับ หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยคือเขานั่นแหละนะครับ พวกเขานั่นแหละที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่า พวกเขานั่นแหละที่เป็นหัวหน้า พวกเขานั่นแหละที่เป็น ผู้ที่มีอำนาจมากกว่า หาเรื่องมาให้คุณนะครับ ถัดมาอันนี้หนีไม่พ้นเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องเงินแล้วนะครับ <coughs> เรื่องเงินทำให้คุณต้องอยู่อย่างลำบากนะครับ เบียดเสียด หมุนเงินให้รอดไปเดือนชนเดือนนะครับ เรื่องสุขภาพทำให้คุณนั้นต้องกลับมาดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่ามันจะย่ำแย่แล้วนะ <coughs> อืม ทำให้คุณฟุ้งซ่านสับสน ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ปั่นป่วนให้คุณโลเลสับสนฟุ้งซ่านนะครับ <coughs> เหมือนคุณจะติด เหมือนคุณจะตัดสินใจแบบนี้ ก็มาล่อลวง มาทำอะไรต่างๆ ให้คุณนั้นฟุ้งซ่านไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ถัดมา มีอยู่สองกรณีนะ เรื่องสุดท้ายเนี่ย ทำให้คุณไม่มีเสน่ห์ ทำให้ผู้คนไม่นิยมชมชอบคุณนะครับ จากที่คุณไปไหน ก็มีแต่คนรัก ก็มีแต่คนเอ็นดู กลับกลายเป็นว่าทำให้คุณเสียความน่าเอ็นดู เสียความน่ารักไปในสายตาผู้คน <coughs> กับอีกกรณีหนึ่ง เขามายุ่งกับความรักของคุณนะครับ เขามายุ่งกับคนของคุณ ทำให้คุณกับคนรักต้องแตกคอกัน หรือเขาเข้ามาเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์นี้นะครับ มาเรามาดูกันว่าพวกที่ทำเรื่องไม่ดีใส่คุณแบบนี้นะกำลังจะเป็นอย่างไร <coughs> หนึ่งเลย เผชิญกับความเสียใจผิดหวังอย่างรุนแรงนะครับ ผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรง ไม่ประสบผลสำเร็จอย่างรุนแรงนะครับ สะเทือนจิตใจมากนะครับ สะเทือนจิตใจมาก ความผิดหวังครั้งนี้ ความเสียใจครั้งนี้นะ นั่นไง เสียความมั่นคงในครอบครัวนะครับ เสียความมั่นคงในครอบครัว เสียความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สั่นคลอนนะครับ อาจจะมีเหตุให้คู่รักต้องไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือมีเหตุให้ครอบครัวต้องแตกแยก ไม่กลมเกลียวกันนะครับ ลูกไปทางพ่อแม่ไปทาง <coughs> อืม สูญเสียความมั่นคงทางการเงินครับ สูญเสียความมั่นคงทางการเงิน หาเงินได้น้อยนะ แล้วก็สุขภาพไม่แข็งแรง โดนหลอก โดนต้ม โดนโกงนะครับ ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับ โดนหลอก โดนต้ม โดนโกงนะ โดนหักหลัง โดนคนทำกลยุทธ์อะไรใส่นะครับ ที่ทำให้เขาต้องเสียเปรียบหรือเจ็บปวดนะครับ ถัดมาไม่ได้รับโอกาสในเรื่องหน้าที่การงาน ขาดโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานนะครับ อยากจะเริ่มใหม่ อยากจะย้าย อยากจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืออยากจะทำอะไรก็ตามนะครับ แบบว่าต้องไปเริ่มต้นใหม่อะ อยากทำอย่างนั้นนะ แต่ไม่ได้นะครับ ขาดโอกาส ไม่ได้รับโอกาสแบบนั้นนะครับ <coughs> ถัดมาครับ มันจะมีบางอย่างที่จะต้องจบลงนะครับ ในชีวิตเขา ถ้ามีอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่ดีอยู่แล้ว มันจะมีเหตุการณ์ให้ต้องจบลงครับ อืม มีเหตุให้ต้องไปหลงกับอบายมุขอย่างหนักเลยนะ <coughs> ติดการพนัน ลุ่มหลงอบายมุขนะครับ มีกิเลสเยอะ นำมาซึ่ง ความเจ็บปวด นำมาซึ่ง ความสูญเสียถัดมาครับ ขาดความเจริญรุ่งเรือง ขาดความรุ่งโรจน์ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะครับ ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่รุ่งโรจน์เลยนะ หวังจะให้สำเร็จอย่างก้าวกระโดดเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เป็นไปได้ยากมาก ลงทุนอะไรไปไม่สำเร็จครับ เนื่องจากล้มเลิกกลางคันนะ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เขานั้นต้องห่อเหี่ยวจิตใจจนถึงขนาดที่ว่าล้มเลิกกลางคันนะครับ ไม่มีความสำเร็จนะครับ ไม่สามารถอดทนพอที่จะไขว่คว้าความสำเร็จ ในเรื่องอะไรต่างๆได้นะ นี่ เผชิญกับงานหนัก ภาระหนักนะครับ เผชิญกับงานหนัก ภาระหนัก จัดการได้ไหมจัดการได้แต่มันหนักมันเหนื่อยครับ นี่แหละ คือ สิ่งที่ พวกคนที่ทำเรื่องไม่ดีใส่คุณเนี่ยกำลังจะเป็น นี่แหละครับกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเขา นะ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันว่า เรื่องราวของคุณนะ นับจากนี้จะเป็นอย่างไร นับจากนี้ ไพ่บอกว่าคุณจะเห็นช่องทางจะเห็นอนาคตนะครับ จะมองเห็นวิสัยทัศน์ว่าตัวเองจะไป แบบไหนยังไงนะครับจะเห็นอนาคตของตัวเองนะครับจะมีการวางแผนวางแผนในอนาคตของตัวเองนะครับ ถัดมา การสะสมทรัพย์สินการเก็บออมของคุณนั้นจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งนะครับ และจะมีเรื่องความสำเร็จมีเรื่องให้เฉลิมฉลองเข้ามาด้วยนะครับ และสุดท้าย <coughs> ก็ยังวนมาที่การเก็บออมนะครับ จะมีการ เก็บเงินได้เก็บออมสำเร็จนะครับสะสมทรัพย์สินได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ขอให้ ทำให้ได้อย่างที่ไพ่ ทำนายไว้นะครับ วาดฝันวาดอนาคตของตัวเองเลย วางวิสัยทัศน์ของตัวเองเลยว่าตัวเองจะไปอยู่ถึงจุดไหนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมไป ถ้ามันต้องใช้ความรู้ความสามารถก็ค่อยๆเก็บสะสมความรู้พัฒนาความรู้ทักษะความสามารถ เพื่อให้ไปถึงจุดนั้น ส่วนเรื่องการเงินขอให้เก็บออมนะครับ ขอให้ประหยัดอดออมเก็บออมแบ่งเงินมาออมบ้างนะครับ แล้ว เรื่องดีๆเรื่องเฉลิมฉลอง เรื่องน่ายินดีนะครับ เรื่องความสำเร็จ จะมีมาให้คุณนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ